ดีทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ กับเป้และแตงที่ช่อง PimPloy R นะคะ ก็วันนี้เรามากันที่วัดพญาสุเรน เพื่อนๆทุกคนตอนนี้แตงจะ <laughs> ยกเสี่ยงทายไหว้พญานาคนะคะ ที่วัดจะมีแบบเสี่ยงทายอย่างนี้ด้วยนะทุกคนนี่ จะเป็นพญานาคเนาะ อันนี้นะคะถ้าเป็น เสี่ยงทาย ใช้นิ้วนะ ใช้นิ้ว ครั้งแรกถ้าเกิดว่าเรายกขึ้นก็จะสมหวังนะคะถ้าแล้วก็ครั้งที่สองเราอธิษฐานว่าขอให้ยกไม่ขึ้นเนาะ นี่ ครั้งที่สามก็แล้วแต่ว่าเราจะอธิษฐานเลย ถ้าสำเร็จก็ขอให้ยกขึ้น กราบไหว้สามครั้ง โอเค เอานะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะพามาเดินชมภายในรอบอุโบสถของวัดพญาสุเรนที่นี่
นี่ดู ภาพภาพ สวยมาก แต่ละภาพที่อยู่ตรงผนังก็เป็นภาพเล็ก มาเลยค่ะ
นี่จะเป็นองค์หลวงพ่อทวดนะคะ ตามแตงไปเลย เดี๋ยวเราจะพากันไปลง ที่ลอดลอดถ้ำ
ไปเลยค่ะทุกคน มาเร็ว
ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำของเอ่อ ที่ ข้างใต้วัดนะคะก็จะมีมันเป็นถ้ำลอดพญาให้มาไหว้องค์พญานาคนะคะ ก็ที่นี่ก็เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยลงมาข้างใต้เนี่ยบันไดเนี่ยเป็นคล้ายๆเหมือนเขาจำลองว่ามันจะเป็นถ้ำแต่ว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะบรรยากาศรู้สึกแบบเย็นเย็น
ใช่ค่ะ
เย็นแบบเหมือนที่อยู่อาศัยขององค์พญานาคเนี่ยค่ะ ก็จะเย็นเย็นมากเลย
รู้สึกเย็นรู้สึกร่มรื่นสบาย
ก็ ใช่ถ้าเกิดว่าใครแบบมาที่ที่วัดพระยาสุเรนทร์ก็อย่าลืมมาไหว้ที่นี่กันด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็จะมีองค์หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่เลยประดับฐานอยู่ แล้วก็ใครอยากที่จะมาให้อาหารปลา ปล่อยปลาปล่อยนกเนี่ยที่นี่ก็ปลาอาหารนกอยู่เหมือนกัน อยู่จะพาเดินขึ้นไปข้าง
ตรงนี้คือจำลองของไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ เหมือนที่นครนะคะ ถ้าใครศรัทธาท่านก็มาไหว้ท่านได้เลยที่นี่นะคะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็นะคะ เจ็บปากอะมันทำให้เราแบบยิ้มไม่สวย <laughs> อ๋อปากเป็นร้อนในอ่ะ แล้วมัน
อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรไม่รู้อ่ะมันคือปลาอะไรไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าแบบมันตัวใหญ่มาก ตัวมันเป็นสีขาวแล้วก็ แล้วก็เนี่ย อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้
มันดุนะ
มันดุมากเลยทุกคน
มันพร้อมจะกินได้เลย
อุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันพร้อมแบบพร้อมกิน
โหดอ่ะ อืม ไปเดินไปดูข้างในหน่อยได้ไหม ไม่รู้ว่าเขาเขาเก็บหรือยัง หรือว่าเขาไม่มีแล้ว ตลาด ข้างในไม่มีแล้ว ตามมาเลย
อืม
อุ้ยมันหิวมากแน่เลยอ่ะพี่ คนที่นี่มีฟาร์มแกะด้วยนะคะ ถึงอยู่วัดก็มีฟาร์มแกะแต่ว่าการเข้าไปข้างในก็คือเมื่อก่อนจะไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ตอนนี้เขาเริ่มเก็บตังค์แล้ว ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ มุมนี้จะไม่ค่อยมีใครเห็นเนาะ จะเป็นถ้ำหรือท่านฤาษีนะคะ ถ้าใครมาก็ มาไหว้ฝั่งนี้ได้เลยค่ะ จะอยู่ใกล้ๆฟาร์มแกะนะคะทุกคน เห็นพญาสุเรนฝั่ง